สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยนะครับผมเราจะมาเจาะเข้าไปสู่ประวัติศาสตร์ของอาวุธกันบ้างดีกว่าครับ และวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันถึงอาวุธที่มีชื่อว่าโคลิบรีนั่นเองครับ ซึ่งมันคืออะไรกันนะครับผมก่อนที่เราจะไปรู้กันเนี่ยเราจะขอโฆษณาช่องใหม่ของเรากันก่อนนะครับ ในตอนนี้เนี่ยนะครับผมตัวของผมมีช่องใหม่ขึ้นมาครับ ซึ่งเรียกได้ว่าคนที่ชอบเรื่องประวัติศาสตร์เนี่ยชอบอะไรที่แบบว่าจริงจังหน่อยนะครับผมก็น่าจะชอบช่องนี้ด้วยนั่นเอง เพราะว่าช่องนี้นะครับผมก็คือ Business World นั่นเองครับ เป็นการพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจนะครับผมและนอกจากตัวผมเองเนี่ยคราวนี้นะครับผมมีพี่นนท์จาก Mission to the Moon เนี่ยมาช่วยอธิบายเรื่องราวต่างๆ ที่กำลังเป็นเทรนด์ในโลกนี้อยู่เนี่ยให้ทุกคนได้เข้าใจด้วยนะครับยังไงก็ฝากไปกดไลค์กด sub ช่อง Business World ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับและทีนี้เรามาพูดถึงโคลิบรีกันดีกว่านะครับว่ามันคืออะไรโคลิบรีนะครับผมมันคือชื่อของปืนพกนั่นเองครับซึ่งเป็นปืนพกที่เล็กที่สุดเลยนะครับผมที่ถูกทำออกมาทำขายในตลาดนะครับกระสุนของมันเนี่ยเรียกได้ว่ามีขนาดเพียง 2.7 มิลลิเมตรเท่านั้นเองครับผมคือเล็กมากๆเลย แต่เจ้าปืนนี้นะครับผมแม้ว่าจะเป็นปืนที่เล็กมากๆเนี่ยแต่ประวัติศาสตร์มันนะครับผมบอกเลยว่าน่าสนใจมากแน่นอนเรามาเริ่มฟังประวัติศาสตร์แบบเจาะลึกของอาวุธชิ้นนี้ดีกว่าครับปืนพกที่เล็กที่สุดในตลาดของโลกใบนี้เลย โดยเจ้าโคลิบรีเนี่ยนะครับดูจากรูปสิครับผมของจริงเนี่ยมันเล็กกว่าฝ่ามือซะอีกนะครับคือเป็นปืนที่โคตรโคตรเล็กครับผมเล็กมากๆเลยจริงๆนะครับโดยชื่อคำว่าโคลิบรีเนี่ยนะครับผมมันมาจากภาษาเยอรมันที่แปลว่านกฮัมมิงเบิร์ดซึ่งมันก็เป็นนกตัวเล็กๆนั่นแหละเขาก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อปืนนี้นะครับและปืนนี้เนี่ยก็ได้ถูกออกแบบโดยนักออกแบบนาฬิกาชาวออสเตรีย ที่มีชื่อว่าฟรานฟราโทนั่นเองครับแล้วจากนั้นเนี่ยนะครับผมตัวของเขาก็ได้รับเงินทุนสนับสนุนมาผลิตปืนนี้เนี่ยให้ขายออกมาได้จริงๆ โดยเจ้าปืนนี้นะครับผมได้ถูกจดสิทธิบัตรในปี 1910 ครับและได้เริ่มผลิตในการขายจริงในปี 1914 ก่อนที่สงครามโลกครั้งที่1เนี่ยจะได้ปะทุขึ้นนั่นเอง ซึ่งปืนเนี่ยถือเป็นความแปลกใหม่ในวงการแห่งอาวุธเป็นอย่างมากเลยครับ แต่ด้วยความที่ว่ามันขนาดเล็กมากๆ และกระสุนมันเล็กมากๆเนี่ย มันเลยถูกโฆษณาว่าเป็นปืนที่ให้ผู้หญิงเนี่ยซื้อเอาไว้ป้องกันตัว เพราะว่าสามารถเก็บเอาไว้ในกระเป๋าถือได้ครับ มันเล็กขนาดนั้นจริง ๆ ก็เลยถูกโฆษณาไปแบบนี้นะครับผมซึ่งเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยนะครับ พอมาทดสอบจริงๆเนี่ยก็เรียกได้ว่ากลายเป็นปืนที่ยิงใครไม่ตายนะครับ เพราะว่ากระสุนเนี่ยมันมี 6 นัด และด้วยความที่ว่าปืนมันเล็กมากๆเนี่ยทำให้กระสุนเนี่ยมันเล็กและไม่อันตรายเท่าไหร่นะครับผม นอกจากนั้นเองเนี่ยพอปืนมันเล็กมากครับความแม่นมันก็ต่ำมากนั่นเอง ซึ่งถ้าเรายิงตามตัวนี้ก็จะเป็นแผลได้นิดหน่อยนะครับผม แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดที่ว่าโอ้โหจะทะลุตูมตามตูมตามเหมือนปืนใหญ่จริงๆนะครับ ถ้าเราใส่เสื้อหนังเสื้อโค้ทหนาๆเนี่ยนะครับผมปืนก็เจาะไม่เข้าแล้วนะครับ จะทำอันตรายได้จริงๆเนี่ยก็คงต้องยิงใส่หน้าเท่านั้นนะครับผมถึงจะสร้างความเสียหายที่แบบว่า ดูจะเป็นความเสียหายจริงๆได้ครับ แต่ต่อจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการผลิตเวอร์ชั่นกระสุนใหญ่กว่านี้ขึ้นมานะ จากตอนแรกเป็น 2.3 มิลถูกไหมก็เพิ่มมีเวอร์ชัน3 มิล 4 มิลอะไรเพิ่มขึ้นมา โดยเวอร์ชัน 2.3 มิลเนี่ยนะครับผมถูกสร้างมาประมาณ 1,000 ชิ้น ณ ปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าเราจะหาดูเจ้าปืนนี้จริงๆนะ บอกกันเลยว่าหาได้ยากมากนะครับ เพราะว่าปัจจุบันน่ะมันได้สูญหายไปตามกาลเวลานะครับผมหรือไม่ก็ถูกทำลายไป หรือส่วนมากเนี่ยนะครับผมในช่วงสงครามโลกที่มันเกิดสงครามขึ้นในยุโรปกลางเนี่ยนะครับผมไม่ว่าจะสงครามโลกครั้งที่ 1 หรือครั้งที่2เนี่ยทหารที่ไปเจอมันนะก็มักจะเก็บมันไปเป็นของชำร่วยเก็บเอาไว้ที่บ้าน เพราะมันเป็นอะไรที่แบบแปลกมากๆ มันเป็นอะไรที่ใหม่มากๆในวงการปืนนะครับเรียกได้ว่านี่เป็นประวัติสั้นๆของปืนปืนนี้นะครับผมซึ่งที่ผมเอาปืนปืนนี้มาทำเนี่ยก็เพราะว่าช่วงนี้ผมติดเกม Battlefield อยู่เป็นอย่างมากเลยนะครับแล้วในเกม Battlefield ภาค1เนี่ยมันก็ดันมีเจ้าปืนนี้นะครับผมมาเป็น Easter egg ด้วยนั่นเองครับซึ่งปืนนี้ลองดูท่าจับในเกมสิครับเดี๋ยวเราเอาคลิปในเกมมาให้ดูกันใช้แค่2นิ้วก็จับได้แล้วครับผมแต่ปืนนี้มันโคตรห่วยเลยนะคือแบบว่าเบาโคตรๆอ่ะเป็นปืนน่ารักน่ารักที่ใส่มาฮาๆเฉยๆนะครับผมแต่แบบว่าเป็นเรื่องจริงนะหลายๆคนเล่นเกมอาจจะงงว่าเฮ้ยมันมีปืนแบบนี้จริงเหรอวะกวนตีนวะเนี่ยปืนที่แบบว่าโอ้โหเล็กขนาดแบบเล็กกว่าฝ่ามือซึ่งความเป็นจริงแล้วมันมีจริงๆมันคือปืนจริงๆนะครับเขาใส่มาเป็น Easter egg ให้เฉยๆซึ่งเอาไปฆ่าใครเนี่ยฆ่าไม่ตายหรอกครับผมเพราะว่ามันเบามากอ่ะยิงหมดแม็กยังไม่ตายเลยฮะยิงหมดแม็กเพิ่งลดไปแบบ20อะไรแบบนี้เองนะครับก็เรียกได้ว่าไม่คุ้มจะเอามาเล่นสุดๆเลยแต่ก็เป็นเกร็ดความรู้นะลองดูกันในคลิปที่เรากำลังเปิดให้ทุกคนดูอยู่เนี่ยคือปืน โคลิบริ นะครับผมจาก Battlefield 1 ซึ่งของจริงก็ประมาณนี้แหละครับผมโอเคนะครับยังไงนี่ก็เป็นเรื่องน่ารู้จากสงครามโลกก็แล้วกันครับยังไงวันนี้ลาเลยครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ History World นะครับ